พิธีกรสาวชื่อดังคัมแบ็กวงการลุยงานช่อง 3 บอกเลยปีนี้แซ่บแน่นอน ห่างหายจากวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับกาละแมพัชรศรีเบญจมาศพิธีกรสาวชื่อดัง ในขณะที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไป แฟนคลับก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเธอผ่านทางอินสตาแกรมแฟนคลับหลายคนแสดงความคิดถึง อยากให้เธอกลับมารับงานวงการอีกครั้งล่าสุดข่าวดีของใครหลายๆคนมาแล้ว ด้วยสาวกะละแมโพสต์อินสตาแกรมเปิด10ข้อทัศนคติดีๆ พร้อมแคปชั่นบอกว่า ตื่นมาเช้านี้ 2 มกราคม 2023 อยากส่งความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดี ความรักจากหัวใจแด่ทุกๆคน แม่รู้สึกเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรา แม่ชอบเวลาที่เราได้นั่งนิ่ง อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง และเราจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ขอบคุณทุกกำลังใจ ความรัก แรงเชียร์ ทุกอย่างที่แม่ทำ ปีนี้บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน เจอกันหน้าจอช่อง 3 และธุรกิจใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างอวยพรปีใหม่และดีใจรอการกลับมาของเธอ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.